สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับรบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับตาตัวนี้
นี้ผสมชาโลเล่
ชาโลเล่ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสายเนื้อหมดแล้ว
จะลงสายเนื้อก่อน
เมื่อก่อนนี้มีแต่บรามันเลย
ครับ
ตอนนี้ผสมชาเล่ผสมบีฟแล้ว ทำไมครับคุณตาถึงเปลี่ยนสายครับ
อยากได้เนื้อ
อยากได้เนื้อเลยเหมือนที่คุณตายังพูดคำเดิมก็คืออ้วนเป็นต่อนะผู้ชมครับ
ถูกไง
ครับผม
เลี้ยงให้อ้วนเป็นต่อ
คำพูดดีๆครับตา ถ้าเลี้ยงให้อ้วนเป็นต่อทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
เพราะขายได้ราคาไง
อ๋อ
ไม่ติด้วย
ไม่ตีด้วยเนาะไม่รู้จะติอะไรเนาะวัวมันอ้วนเนาะ
ไม่รู้จะติเลี้ยงอ้วน
ถ้ามาติว่าวัวอ้วนเกินไปเนี่ย <laughs> สวัสดีครับคุณตา
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่บ้านน้องคูหมู่ 5 หนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
ตำบล คุณตาชื่ออะไรครับ
ชื่อนายบุญเพชรสุวรรณ
นายบุญเพชรสุวรรณโอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับคุณตาทำอะไรอยู่ครับ
ให้ฟาง
เอาฟางให้วัว
ครับผม ฟางให้วัวอยู่ครับ
คุณตาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ก็ใช้ เลือดผสม
บรามันเลือดผสม
ครับผม
เริ่มต้นนี่เลี้ยงวัวไทยบ้านหรือวัวบรามันลูกผสมเลยครับ
ไทยบ้าน
ไทยบ้าน
ครับผม
แล้วคุณตาก็ ผสมเอา
จะผสมเอาครับ
ทำไมถึงเริ่มต้นเลี้ยงวัวไทยบ้านครับคุณตา
เพราะว่าแต่ก่อนก็สายพันธุ์ไอ้บรามันมันไม่ค่อยมีไง
ครับผม
มีพื้นเมืองเยอะ
อ๋อ ครับผม ตอนนี้คุณตาก็พัฒนาได้เป็นวัวบรามันเยอะเหมือนกันนะคุณตาเนาะ
ครับครับ
ใช้ระยะเวลานานไหมคุณตา
ก็ประมาณ10 ปี
10 ปี เริ่มต้นอีกวัวกี่ตัวครับคุณตา
เริ่มต้นก็ 2-3 ตัว
2-3 ตัว
ครับผม
แล้วก็มีวัวเต็มคอกเลยนะคุณตาเนาะ
ครับ
ทำไมตัวนี้ต้องอยู่พิเศษคนเดียวครับตานี่
เพราะว่า แต่ก่อนมันแพ้เขา
อ๋อมันมีตัวแพ้ตัวชนะด้วย
โดน
ไอ้ตัวนี้แพ้เขา
แพ้เขา
ใหญ่ขนาดนี้ยังแพ้เขาน่ะอ๋อมันแพ้ยังไงคุณตา
มันแพ้มัน พวกก็ไม่กินหญ้ากินอะไรเนี่ย
อ๋อ
มัน พวกก็หวงมันเยอะ
ครับผม คุณตาก็เลยแยกเดียวเลย
แยกเดียว
อ๋อมันอ้วนขึ้นมาเยอะเลยนะคุณตาเนาะ
เยอะเลย
แสดงว่าถ้าเกิดว่าวัวมันแพ้เขาเนี่ยต้องพยายามจับออก มันถึงจะได้กินแล้วก็อ้วนนะตาเนาะ
ครับ
ตัวนี้ท้องหรือยังครับคุณตา
ยังครับยัง
วัวสาวเหรอ
สาว
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนไม่ได้กินหญ้าเขาเลย
ไม่ได้กินเข้าไปก็โดนพวกเบี่ยงออกแล้ว
ไม่กล้ากินเลย
ไม่กล้ากิน
อ๋อครับผม
ก็ตายหัวใส่ก็ดีแล้ว
อ๋อ
มันแพ้ไงไม่รู้
ครับผมอันนี้คือวัวเริ่มต้นของคุณตาเนาะ มี แม่คอกนะผู้ชมครับให้ลูกมากี่ตัวแล้วครับคุณตาตัวนี้
น่าจะถึง10แล้ว
จะถึง10แล้ว
ครับผม
เริ่มต้นเลี้ยงเลย
เลี้ยงเลย
โอ้ บางคนนี่เขาวัวแก่ๆเขาขายทิ้งเลยนะ ของคุณตาล่ะครับ
ก็ยังไม่ขาย
จะเก็บไว้เหรอครับหรือว่าไง
เก็บไว้ดู
ทำไมครับคุณตา
เพราะเลี้ยงมันให้ลูกดี
อ๋อ
ปีละตัว
ปีละตัวเลย
ครับปีละตัว
ไม่อยากขาย
ไม่อยากไปนี่ก็ ทำไปแล้ว
ทับไว้แล้ว
ทำไปแล้ว
โอ้ การที่เราเลี้ยงวัวแล้วมันให้ลูกวัวเยอะๆนี่ผมว่าคุณตานี่น่าจะเก็บไว้ให้ตายในคอกนะใช่ไหม
ครับ
ประมาณนั้นเลยเนาะ
ประมาณนั้น
เพราะว่ามันให้ลูกเราเยอะแล้ว
ครับให้ลูกเยอะ
ครับผม สังเกตว่าที่คุณตาบอกเนาะว่ามันให้มา10ตัวแล้วนะในท้องน่าจะเป็นตัวที่11เนี่ย
ครับ
คุณตาจับสัตว์แม่นเหรอหรือว่าไง เวลามันเป็นสัตว์เวลามันจะขึ้นเนี่ย คุณตาดูยังไงบ้างครับ
ดู รอบแรกก็ให้ผ่าน
รอบแรก
ครับ
สมมุติว่า
นับมาอีก20 วัน ถ้าเกิดเป็นสัตว์อีกก็สม
อ๋อครับผมครั้งแรกเนี่ยอย่าเพิ่งผสม
ครับ
ดูให้ชัวร์ก่อน
ดู
ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดมันมีเมือกหรือมันปีนตัวอื่นเราก็นับวันไว้
ครับผม
แล้วก็นับไป20วัน
20 วัน
ถ้ามีอาการอย่างนี้อีกก็ ทับได้เลย
ครับได้เลย
อ๋อ
ไม่เกิน22 วัน
ครับผม
18 ถึง 22
คุณตาใช้สูตรนี้ทั้งคอกเลย มันก็เลยทำให้ตาผสมวัวติดง่ายโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับบางคนเขาเห็นวัวเป็นสัตว์เขาทับเลยเนาะ
ครับ
แต่คุณตาเอาให้ชัวร์
ชัวร์
อ๋อไม่เสียเวลาด้วยเนาะ บางทีเราคิดว่าวัวท้องก็ไม่ได้ผสมอีกถูกต้องไหมคุณตา
ถูกต้อง
อ๋อแต่ถ้าอย่างนี้ชัวร์เลย
ชัวร์แน่นอน
ครับผมนับไป20วัน20วัน20วันเนาะ
แต่ตัวนี้ทีเดียว จับยัดใส่เลย
ทำไมครับคุณตา
ไปบีด บัตเตอร์ตัวนี้
ใส่ Beefmaster ทำไมถึงผสม Beefmaster ครับในเมื่อคุณตาเลี้ยงบราห์มันเยอะแล้ว
อยากให้มันสายพันธุ์มันบวก อยากให้บวกมันจะได้อ้วน
อ๋อก็
เลือดบวก
ครับผมก็คือถ้าเป็นบราห์มันนี่มันมีแต่โครง
ครับ
ถูกต้องไหมคุณตา
ถูกต้อง
คุณตาก็เลยใส่ Beefmaster
ครับ
เพื่อให้ได้เนื้อ
ได้เนื้อ
ไอ้ทุกวันนี้วัวเขาขายเนื้อหรือขายโครง
ก็เดี๋ยวนี้ ส่วนมากพ่อค้าจะซื้อที่อ้วนๆ
อ้วนๆ
ครับ
ผอมๆไม่ซื้อ ไม่ได้ราคาด้วยเนาะ
ซื้อก็ถูก
ซื้อถูก
ครับซื้อก็ถูกไง
อ๋อ ครับผม
เลี้ยงให้อ้วนเป็นต่อ
คำพูดดีๆครับตา ถ้าเลี้ยงให้อ้วนเป็นต่อทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
เพราะขายได้ราคาไง
อ๋อ
ไม่ติด้วย
ไม่ตีด้วยเนาะไม่รู้จะติอะไรเนาะวัวอ้วนเนาะ
ไม่รู้จะติเรื่องอ้วน
ถ้ามาติว่าวัวอ้วนเกินไปเนี่ย
เขาไปเนื้อเขาก็ได้อีก เขาก็ได้
คือไม่มีพ่อค้าคนไหนมาติวัวว่ามันอ้วนเกินไปเนาะตาเนาะมีแต่บอกว่าโอ้ดีดีเนาะตาเนาะอ๋อ
ไม่มี มีแต่เขาจะเอามาแลก
ครับผม
มาแลกตัวอ้วนเอาไป
แสดง ครับแสดงว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงวัวได้อ้วนนี่มันเป็นต่ออยู่แล้วเนาะ
เป็นต่อ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงผอมเราเสียเปรียบเนาะ
เสียเปรียบเยอะเลยแหละ
เยอะเลยเหรอครับคุณตา
ครับ
อ๋อ
เสียเยอะ
คุณตานี่มีเรื่องที่ทำให้ตัวเองเจ็บช้ำน้ำใจเลยเนาะตาเนาะ
ครับผม
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับตา
ก็โดน lumpy skin
วัวสุดที่รักเลย
สุดที่รัก
รักที่สุดในชีวิตเลย
รักที่สุดเลย
ลูกของอะไรครับ
คือของ CY
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับคุณตาก็เลยเก็บ นะครับ เก็บป้ายไว้นะผู้ชมครับไว้ให้หายคิดถึง
ไปคิดถึง้
โอ
โดน
ตัวนั้นสวยมากเลยคุณตาเนาะ
โดนไป 3 วันไปแค่3 วัน
อ๋อ คือวัวตอนนั้นมีมูลค่าประมาณเท่าไหร่คุณตา
เรียบร้อย ก็จะขายจริงก็ได้ 4-5 หมื่น
ได้ 4-5 หมื่นกี่ปีกี่เดือนครับวัวตอนนั้น
ตอนนั้นก็ ยังไม่ถึงปีเลย8 เดือน
8 เดือนมีคนมาให้
ครับ
4-5 หมื่นแล้ว แต่ว่ามันสวยมากๆก็เลยไม่ขาย สุด
จะเก็บไว้
จะเก็บไว้ทำพันธุ์เนาะคุณตาเนาะสุดท้ายมาเป็น lumpy skin ตาย
ได้
ตอนนั้น lumpy skin มาใหม่ๆเลยเนาะตาเนาะ
นี่ มาใหม่นี่เยอะนี่
อ๋อ
แผลมัน
ครับผมคือตอนนั้นมาใหม่ๆเรายังไม่รู้เลยว่ามันเป็นโรคอะไรเนาะตาเนาะแล้วก็ตายนะผู้ชมครับ เป็นการพรากวัวสุดที่รักของคุณตาไปนะครับอันนี้แผลอยู่เต็มเลยนะตาเนาะ
ครับมัน
ตัวนี้น่าจะเป็นแผลยาวเลยเนาะ
ยาวเต็มตัวเนี่ย
เต็มตัวเลยคุณตา
ถึงหายก็มันเป็นแผลเป็น จะไม่หายเป็นแผล
อันนี้คือฟางของคุณตานะผู้ชมครับ รู้สึกว่าเหมือนใกล้จะหมดหน้าตาเนี่ย พอไหมครับปีนี้นี่
โอ้
พอนะ
โอ้ ก็ ส่วนมากจะกินช่วงนี้เยอะ
ช่วงไหนครับ
ช่วงนี้แหละ
เพราะว่าอะไรคุณตา
เพราะหญ้าไม่ค่อยมี
อ๋อ
จะอัดฟาง
ครับผม
อย่างเดียว
อ๋อจะอัดฟางช่วงเย็นๆ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้มันไปมันไม่ได้กิน
ไม่มีแล้วเดินเลยแหละ
มันเดินอย่างเดียวเลย
เดินไม่รู้หากินไหนไปหมด
<laughs> มันไม่มีหญ้าให้กินนะตาเนาะ มันเดินเที่ยวอย่างเดียวเลย
เที่ยวเดินเที่ยวให้สนุก
คือสาเหตุที่ให้กินฟางตอนเย็นเพราะว่า ฤดูนี้ไม่มีอะไรให้กินเลย
ไม่มีเลย
หญ้าตามทุ่งนาก็ไม่มี
ไม่มีเผาหมดแล้ว
อ๋อ
วางเพลิงกันเยอะ
วางเพลิงกันเยอะครับผม
นี่ก็ติดแล้ว
ผสมอะไรครับคุณตาตัวนี้
ทีนี้ผสมชาโลเล่
ชาโลเล่ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสายเนื้อหมดแล้ว
จะลงสายเนื้อก่อน
เมื่อก่อนนี้มีแต่บรามันเลย
ครับ
ตอนนี้ผสมชาเล่ผสมบีฟแล้ว ทำไมครับคุณตาถึงเปลี่ยนสายครับ
อยากได้เนื้อ
อยากได้เนื้อเลยเหมือนที่คุณตายังพูดคำเดิมก็คืออ้วนเป็นต่อนะผู้ชมครับ
ดูสาว
อันนี้คือภายในคอกวัวของคุณตานะผู้ชมครับ คือวัวสาวนี่คุณตาจะผสมตัวก่อน แล้วคอยผสม หลอด
หลอด
ทำไมถึงทำอย่างนั้นครับคุณตา
ก็เรา แรกๆมันไม่ค่อยติดวัวสาวอ่ะ มันจับสัตว์ยาก
อ๋อ ครับผมวัวสาวที่จับสัตว์ยากเลยขนาดใช้สูตรของคุณตายังจับยากเลยครับ
ยากบางทีมันไม่ติดไง
ครับผม ตาครับ ถ้าเป็นไปได้นี่ถ้าซื้อวัวแพงๆมาเลี้ยงตาจะทำไหม
ก็ ช่วงนี้ ยังไม่คิดเลย
ทำไมคุณตา
เพราะว่า ช่วงนี้มันยังไงอ่ะ วัวก็เยอะด้วย
อืม
คนก็เลี้ยงกันเยอะเนี่ย
ครับผม
ก็วัวส่วนมากวัวแพงก็ ขายส่วนมากมันจะขาดทุน
ครับผม
จะขาดทุนกันเยอะ เพราะ ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าราคามันจะเป็นยังไง
ครับผม
ที่เราเลี้ยงที่ราคาพอไปได้ก่อน
ครับผมเอาง่ายๆก็คือวัวแพงนี่อย่าเพิ่งซื้อมาเลี้ยง
อย่าเพิ่งซื้อมาเลี้ยง
เพราะว่าอนาคตไม่รู้มันจะขึ้นหรือจะลงเนาะ
ครับผม
ครับผม
ไม่รู้จะขึ้นเลย
ฉะนั้นคุณตาก็แนะนำให้ซื้อวัว ราคากลางๆมาเลี้ยง
กลางๆมาเลี้ยงดีกว่า
ทำไมคุณตา
เพราะว่าต้นทุนเราไม่เยอะไง
อ๋อถ้ามันเจ็บตัวเจ็บตัวน้อย
เจ็บน้อย
ครับผม
ราคา กลางๆเนี่ย
2-3 หมื่นนะ
ซื้อมา ครับซื้อมาเลี้ยงเลย
กำลังดีเนาะ
ครับ
ครับผม
เพราะเลี้ยงวัวยังไงก็ไม่ ได้ตังค์อยู่แล้วล่ะ
อ๋อ
ถึงได้
ยังไงก็ไม่ขาดทุนเนาะ
ไม่ขาดทุน
ถ้าเราไม่ซื้อวัวแพงมาเลี้ยง
ครับ
อันนี้คือ ขี้วัวกับฟาง
ฟาง
คุณตาเอาไปทำอะไรครับนี่
ไว้ใส่นา
ใส่หน้า
ครับผม
นาข้าวเนี่ยอ๋อ
นาข้าว นี่ปล่อยอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับผม อย่างนี้เลยเหรอคุณตา อ๋อ คุณตาเอา ขี้วัวกับฟางนี่ราดเลย
ลาดเลย
แล้วก็ไถกลบ
ไม่ได้ก่อน
ใช้เคมีเยอะไหมครับถ้าเราทำเงี้ย
ถ้าแบบนี้มาเยอะ
ไม่เยอะ
ครับ
ดีกับ
เพราะว่าข้าวต้นมันสวย
อ๋อ
ใส่เคมีเยอะมันได้ล้มหมด
อ๋อ
ที่วัวมันแรงจริงครับ
มันแรงจริง <laughs> แสดงว่าถ้าชาวนาใช้ขี้วัวในการทำนาเนี่ยผมว่าประหยัดต้นทุนได้เยอะด้วย
เยอะ
แล้ววัวเราก็มีคุณค่าขึ้นมาทันทีแล้ว แต่ถ้าเราไปให้เคมีเนี่ยยังไงก็ขาดทุนเนาะ
ขาดทุน
ไม่ว่าจะเลี้ยงวัวหรือทำนาหน้าตาเนาะ ครับ ตอนนี้ราคาถูกมากเลยนะ ได้ขายบ้างยังครับคุณตา
ก็ขายช่วงที่แล้วแล้วเสร็จนา
อ๋อขายได้เท่าไหร่ครับคุณตา
ไม่ได้ ก็ตัวละ30,000
ตัวละ30,000ขนาดไหนคุณตาชี้ดูได้ไหม
ปีเดียว
ปีเดียว30,000
30,000
แพงนะ
อีกตัวก็สองตัวขายไป 55,000
สองตัว55,000ขายเมื่อปีนี้หรือปีที่แล้ว
ปีนี้เละ ช่วงจะเสร็จข้าวอ่ะช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จ
อ๋อ ครับผมได้ราคาค่อนข้างที่จะสูงเลยนะผมว่านะ
ครับช่วงนั้นยังสูงอยู่
ครับผม
ลูกวัวยังไม่ลง
อ๋อคือตาเริ่มต้นนี่ตาเลือกแม่พันธุ์วัวก็คือวัวบรามัน
ครับผม
เอาโครงสร้างก่อน
โครงสร้าง
แล้วคอยมา
มาใส่ชาโลเล่
หรือไม่ก็เป็นบีฟเนาะตาเนาะอ๋อ
ครับ ใส่บีทมาเตอร์
ครับผม พอเวลา พอเวลาเราเอาบรามันผสมชาเล่นี่มันใหญ่เนาะตาเนาะ
ใหญ่โครงสร้างมันใหญ่
แล้วก็เนื้อเยอะด้วย
ครับ
เมื่อก่อนไม่ได้ทำอย่างนี้
มันก็ไม่ทำ
ครับผม แสดงว่าเลี้ยงให้ตรงกับตลาดแล้วตอนนี้ครับผมไม่เน้นสวยงามแล้ว
ไม่ได้
<laughs>
ว่าวัวสวยงามมันมีเยอะ
ของเราสู้เขาไม่ได้
สู้กันไม่ได้หรอก
ครับผมชาวบ้านเราก็ควรที่จะเลี้ยงให้มัน จัดการง่ายนะตานะผมว่าเนาะ
ครับ เราไม่ต้องลงทุนเยอะไงหัวอาหารก็ไม่ต้องให้มันเยอะ
อันนี้ได้กินหัวอาหารบ้างไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มีไม่เคยเลย โอ้อันไหนประหยัดได้ต้องประหยัดเลยนะคุณตา
ต้องประหยัด
ครับผม
ที่ให้มันมีราคาก่อนแล้วเราก็อัดไป
อ๋อคือให้กินได้
ได้
ถ้ามีราคานะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าตัว20,000กินหัวอาหารหมดไปหมื่นกว่านี่ก็ไม่ใช่นะตาเนาะ
ไม่ครบเลยแหละครับ
ไม่คุ้มเลยเนาะ
ครับผม
คุณตาพูดถูกนะครับถ้าเกิดว่าวัวมันแพงเนี่ยซื้อให้กินไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้ามันถูกเนี่ยไปซื้อให้กินนี่มันเป็นปัญหาเลยเนาะตา
ไม่มี ไม่ดี
อ๋อใครอยากมีเงินซื้อให้กินไหมครับ
ครับ ไม่มีเลยแหละก็จะหยิบอันนั้นก็ขาดหยิบอันนี้ก็ขาดแล้ว
ครับผม
เงินมันก็มีแล้ว
อ๋อแล้วถ้าให้กินแล้วมันอาจจะได้ทุนคืนเนาะ
ครับผม
ครับผม คือสาเหตุที่ตาให้วัวกินฟางตอนเย็นเนาะคุณตาบอกว่ามันขี้ง่าย
ท้องมันดีด้วยกระเพาะมันไม่นั่น
ครับผม ก็คือมันเป็นอาหารวัวเนาะ
ครับ
ครับผม
ท้องมันตึง
อ๋อแน่นเลย
นั่นมันอยู่โดน
<laughs> อยู่โดนเหมือนคนกินมาม่าเลยใช่ไหม
อยู่ ได้
<laughs> แล้ว หญ้าเนี่ยคุณตาให้กินบ้างไหม
ก็มีบ้างไปตัดในยาปลูกนิดๆหน่อยๆ
คุณ ครับผมคุณตาปลูกหญ้าอะไรครับ
กินนี่
กินนี่
ครับ
ทำไมถึงปลูกหญ้ากินนี่ครับ
กินนี่มันง่าย
อ๋อการจัดการง่าย
จัดการง่ายมันไวด้วย
โตไว
โตไว
อ๋อ
ได้รอบไว
ได้รอบไวทันใจเลยอ๋อหญ้าอื่นไม่ทันใจ
ทันใจ ไม่ทันใจหรอกแบบเนี้ย
ช้าใช่ไหมครับ
แบบ จ้า
หญ้า
คนอ้อยอะไร เน็ตอะไรในเปียอะไร
เนเปีย หญ้ากินนี่ตอบโจทย์คุณตาที่สุดแล้ว
ง่ายกินนี่เกี่ยวง่าย
สุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณตาฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
อยากจะเลี้ยงวัว หนึ่งเราก็ต้อง เลี้ยง โดยใจรักและศึกษาการเลี้ยงด้วย
ครับผม
เราอย่าเอาวัวราคาที่แพงมากมาเลี้ยง เพราะว่าถ้าซื้อมาแพงเกิดราคามันตกไปข้างหน้าเราก็เย่
ครับผม
เอาราคาที่พอจะไปได้
ครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผมประมาณนี้แหละ
ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผม